สวัสดีครับ สวัสดีครับมาดูอุบลครับ อุบลเสิร์ฟมาเลยครับผมนครพนมรับไม่ได้โอ้โห ช็อตเด็ดครับผม บรรยากาศสุรินทร์เกมครับผมครั้งที่39สุรินทร์เกมจังหวัดสุรินทร์เป็นเจ้าภาพครับ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่39ครับผมเขต3ครับสุบลเสิร์ฟหนุ่มนานครพนมรับ หนุ่มนานครพนมหลอกอุบลตั้งอุบลตบโอ้โหโอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เกมแรกอุบลครับผมอุบลชนะ 1-0 เนาะตอนนี้ อุบลขึ้นนำครับผม 4-2 ส่งกำลังใจครับอุบลเสิร์ฟมุด ล้น ยกอุบลเซตตบหัวเสายก ข้าม ยกนครพนมทำไงนครพนมหลอกอุบลได้ไหมโอ้ยบังกันเองไม่ให้เสียงครับผม ไม่ให้เสียง 3-4 ครับนครพนมเสิร์ฟครับผม นครพนมเสิร์ฟครับนครพนมเสิร์ฟ นครพนม หนุ่มนานครพนมเสิร์ฟไปแล้วอุบลหนุ่มหน้ามนรับได้ อุบลตบ ลง อุบลขึ้นนำครับผม กีฬาเยาวชนแห่งชาติครับผม วอลเลย์บอลชายครับวอลเลย์บอลชาย มาส่งกำลังใจลูกหลานครับผมเยาวชน เป็นพลังของชาติอุบลเสิร์ฟมาแล้วติดเน็ตครับผม อุบลติดเน็ตนครพนมเข้าไปผมเปลี่ยนตัว เบอร์ 9ผมนครพนมเสิร์ฟครับเบอร์ 9นครพนมเบอร์ 9นครพนมเสิร์ฟ ยกอุบลตบลง เส้นแตกไปเลยครับผม <coughs> อุบลเสิร์ฟต่อครับผม อุบลเสิร์ฟมาแล้วนครพนมรับ เซต ทำยังไงเอา ผมกรรมการบอกว่าไม่โดนอะไรไม่มีอะไรครับผม 7-4 ครับ นครพนมอุบลครับผม นครพนมอุบลอุบลเสิร์ฟมาครับ อุบลเสิร์ฟมาตีเข้าไป ทำไงว้าย ยก อุบล ไม่เหลือ อุบลทำไงอุบล โอ้ย นครพนม โอ้โห ดังสนั่นหวั่นไหวยาย โอ้โห แรงเยอะไปหน่อยครับ อุบลแรงเยอะไปหน่อย 5-7ครับตามมาติดๆครับนครพนม ไปแล้วอุบลนครพนมสีฟ้าอุบลสีน้ำเงินอุบลหลงทางไหม อุบลพนมนครพนมยกนครพนมตบโอ้โห ดังสนั่นหวั่นไหวครับผม นครพนมครับผมนครพนม นครพนมโอ้ย นครพนมอุบล ทัดไหม ไม่ทัด ตามมาติดๆครับผม 7-7นครพนมเสิร์ฟอุบลลาบอุ้ยหมุนติ้วๆเลยอุบล อุบลต้องตีบอลมาแล้วเหรอ อุบลยก หยอดอุบล หยอดออกครับผม หยอดไม่ได้ผมหยอดเข้าหยอดขนมครกไม่ได้ผม <laughs> หยอดไม่ได้ผม อุบล อุบลยังไงอุบล อุบลเสิร์ฟ อุ้ยอุ้ยนครพนมทำยังไง โอ้เอาเลยครับผมไปเลยครับ 9-7 แล้วครับไปแล้วครับ ไปชมบรรยากาศครับผมนครพนมอุบลครับผม เกมที่2ครับผม บรรยากาศอุบลเสิร์ฟ อึ๊บ อึ๊บ นครพนมตบ ทะลุทะลวงครับผมนครพนม เป็นไงครับเบอร์13เบอร์13จะเสิร์ฟดีไหม หิวข้าวเที่ยงมั้งเนี่ย สงสัยต้องกินข้าวเที่ยงก่อนละครับนี่ไม่มีอะไรอุบลบอกไม่มีอะไร ฟรีแล้ว เอ้ยฟรีเหรอไม่ฟรีละมั้ง อุบลโอ้ โห 9-9กดดันเลยครับผม 9-9นครพนมเริ่มมาแล้วครับเกม2หนุ่มหน้ามนครับผมหนุ่มนานครพนมครับผม นครพนมไอ้แล้ว อุบลทำไงอุบลยกอุบลเรียบร้อยอุบล